มีแฟนแล้ว ฉันกินเก่งคนเลี้ยงไหวนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับช่วยๆกันกินแต่จะแย่งกันกินหรือเปล่าเนี่ยต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
ทำไม
เราอาจจะทะเลาะกันตรงที่แย่งกันกินก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องพากันอ้วนนะคะ
เราเรียกว่าจ้ำม่ำครับ
ค่ะ ผู้ชายจับมือค่ะ
<laughs> ใครจับใครนะ
เหงาจังเลยเว้ย
อยากบอกให้รู้ในคำว่ารัก อยากบอก นะแต่ใจ ไม่กล้า
เขิน
ได้พบแม่คุณเป็นบุญหรือวาสนา เพียงแค่สบตาพาใจพร่ำเพลอ
อยากบอกให้รู้ในคำว่ารัก อยากบอกยิ่งนะว่ารักรักเธอ สี่ห้องหัวใจ ที่ใครเสนอ ขอมอบแด่เธอผู้เป็นดวงใจ
เฝ้าเพ้อ เฝ้าฝัน เรื่องพันห่วงหา คิดถึงการด่าข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอนทอดทอนอะไรคิดถึงจนใจจะขาดร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ในคำว่ารัก แค่เพียงพบพัก ก็รักควัน อ่อน
รักจริงจากใจ ไม่ใช่หลอกหลอน
คิดถึงบางอ่อนจนนอนละเมอ ผม ถ้าเจอคนสวยอย่างเงี้ย ต้องนอนละเมอถึงแน่ๆเลย
โอ้ยคุณคุณก็พูดเกินไปคุณชื่ออะไรนะคะ
แต่เสียดายตรงที่ผมไม่ค่อยได้นอนนี่แหละ ก็อาจจะไม่ค่อยละเมอถึง ผมชื่อว่าวายุ
เนี่ยคุณอยากให้มันหยุมหัวกันได้ไหม รักกันแบบ
ก็ รักหลอกจึงหยอกเล่น
ฮาร์ด
เฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน รำพันห่วงหา คิดถึงการด่าข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอนทอดทอนอะไรคิดถึงจนใจ จะข ร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ในคำว่ารักแค่เพียงพบพักก็รันควันอ่อน
รักจริงจากใจ ไม่ใช่หลอกหลอน
คิดถึงบางอ่อนจนนอนละเมอ
รักจริงจากใจไม่ใช่หลอกหลอน
คิดถึงบางอ่อน กอดหมอน ละเมอ